สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งนะคะ อ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางมาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าเผื่อมีตัวชอบเนาะ อ่า สำหรับฮานอย สูตรหนึ่ง เม็ดเดียว อ่าสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า เด่นวิ่งรูดนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทางบ้านพี่ยูนะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางมาแบ่งปันนะคะสำหรับฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ อ่าก่อนจะไปชมเราก็จะมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณออกมาได้แล้วก็อยากนำมาแบ่งปัน เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ อ่าสำหรับของวันนี้นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับของวันนี้น้องหวึงก็จะให้เด่นที่ อ่า เด่นที่สามนะคะ พี่น้องจ๋าเด่นที่สามวิ่งรูดด้วยนะคะ ตัวเดียวนะคะ พี่น้องจ๋ารูดสามนะคะ อ่าสามก็จะมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้านะคะ สามหก อันนี้สามเจ็ด สามแปด อ่าสามเก้านะคะ พี่น้องจ๋าอ่าเดี๋ยวน้องหวึงจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบส่วนตัวให้นะคะ เผื่อชอบตรงกันกับ อ่าพี่น้องนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับสามที่น้องหวึงชอบนะคะ ก็คือสามสาม สามหนึ่งแล้วก็สามแปดนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าใครชอบเหมือนน้องหวึงก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ พี่น้องจ๋าจดไว้แคปไว้ได้นะคะ เดี๋ยวปรับให้ชัดก่อน อ่าใครชอบก็จดไว้จ้าพี่น้องจ๋าแคปไว้ด้วยนะคะ ป้องกันการลืมเนาะ อ่าสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ฝากด้วยนะคะ ก่อนออกไปก็น้องผึ่งก็ฝากด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องบึงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง สาวหวึ่งพารวย Channel ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อาจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเรื่อยๆเนาะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ช่วงนี้ก็ดูแลเป็นพิเศษนะคะ พี่น้องจ๋า save ตัวเองให้สุดๆเลยนะคะ ใส่แมสพกเจลนะคะ ที่สำคัญถ้าออกจากบ้าน ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกจากบ้านเนาะพี่น้องจ๋า แต่ถ้าออกก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ